หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ลาดตระเวนเส้นทางนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่เจ็ด ตั้งแต่เช้าหลังอาหารมื้อพิเศษที่ได้รับบรรณาการจากบก.หน่วยเหนือ พวกล่าสังหารกินกันอย่างปรีเปรมให้สมกับที่ต้องอดอยากมาเกือบอาทิตย์ ปริมาณของมันมากพอที่จะกินไปได้อีกสองวันถ้าไม่บูดไม่เสียซะก่อนดังนั้นจึงต้องพยายามเก็บหีบห่อมันให้ดีหน่อยเพราะการเดินทางและการถอนตัวอาจเริ่มขึ้นเมื่อใดก็ได้ทั้งอย่างรีบเร่งและยังมีเวลาถึงอย่างไรก็ตามพวกล่าสังหารก็ไม่ได้กระทำการใดในลักษณะประมาทเลยจ่าดาวเหนือเองแม้จะมีความพอใจในรสชาติอาหารก็ไม่ได้ทำให้จิตใจสบายลงแต่อย่างใดภารกิจที่จะมีมาในตอนบ่ายหรือก่อนหน้านั้นมันคืบคลานใกล้เข้ามาทุกขณะจิตทุกเวลาที่เข็มนาฬิกาและดวงอาทิตย์ลอยสูงขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นในตอนนั้นพระเจ้าเบื้องบนเท่านั้นที่จะเล็งเห็นได้ดวงใครจะถึงคาดหรือวาสนาใครจะอยู่มันสุดที่มนุษย์เดินดินจะพยากรณ์ได้ เวลาเกือบเก้าโมงเช้าของวันนั้นเครื่องบิน โอ วี สิบ ของกองทัพอากาศบินว่อนอยู่เหนือท้องฟ้าเหนือบริเวณนั้นเสียงเครื่องยนต์ที่แผดก้องลงมากับท้องฟ้าที่แจ่มใสของฤดูแล้งช่วยให้การมองเห็นแจ่มใสอย่างชัดเจนที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้พวกล่าสังหารปรับตัวและปรับความรู้สึกได้เสมออาการเอนกายพิงเป้หลังมองเครื่องบินที่บินลอยตัวเคียงคู่กับเหยี่ยวขนาดใหญ่ที่ถลาเล่นลมมองหาเหยื่อในความสูงที่ต่ำกว่าอย่างไร้ความหมาย ลานเถ้าถ่านสีดำจากดงหญ้าคาที่มอดไหม้หมดแล้วนั้นเป็นจุดสังเกตของนักบินได้เป็นอย่างดีและจุดนี้แหละที่จะให้เป็นจุดส่งลงของบรรดาทหารราบที่รับภารกิจต่อจากพวกล่าสังหาร โอ วี สิบ เครื่องนั้นบินต่ำลงมาอย่างผิดสังเกตดาวเหนือจึงต้องหยิบปากพูดหูฟังขึ้นมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ดาวเหนือจากเหยี่ยวแดง นักบินเรียกลงมาก่อนสองสามครั้ง ดาวเหนือจากเหยี่ยวแดง จากดาวเหนือ เป็นไงวันนี้มาอีกเหรอติดใจหรือไงพวกพวก จากรหัสเดิมแสดงว่าเป็นเครื่องเดียวกับเมื่อค่ำวันวานทั้งนี้ที่ต้องมาอีกคงเป็นเพราะตนเองรู้จักพื้นที่และเส้นทางดี จากเหยี่ยวแดงมีข่าวว่ามาเลยผกคประมาณห้าสิบคนอาวุธครบมือเคลื่อนไหวบริเวณพิกัดสองสี่หนึ่งห้าสองเก้าสงสัยจะเดินทางเข้าสู่เป้าหมายของฝ่ายเรานะไม่ต้องสงสัยหรอกมันมาแน่ระวังระวังหน่อยนะดาวเหนือไม่เป็นไรขอบคุณ โอ วี สิบ ลำนั้นดึงตัวขึ้นสูงอย่างเดิมดาวเหนือจัดการพลอตพิกัดแผนที่ทันที ห่างประมาณเจ็ดกิโลไว้พวกเราดาวเหนือบอกมันแน่คราวนี้จ่ายุทธพงษ์เสริมต่อพี่จะปักหลักอยู่นี่เหรอไอ้เล็กเป็นคนถามอยู่หาญาติมึงเหรอวะรอให้เจอทหารราบก่อนเราค่อยจอนเว้ย กูว่ามันไม่ได้มาแค่ห้าหกสิบคนหรอกว่ะงานเนี้ยกูว่าพวกมันมาไม่ต่ำกว่าร้อยแน่ไอ้มนเป็นคนให้ความเห็นกับไอ้เล็กบ้างเพราะพวกล่าสังหารเชื่อแล้วว่าบริเวณนี้เป็นเขตงานใหญ่ของมันคนของมันน่าจะมีเป็นพันแต่การที่จะสั่งเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วนั้นมันทำไม่ได้เพราะไม่มียานพาหนะนั่นเอง ถ้าลองให้พวกผกคมีรถมีฮอเหมือนทหารบ้างการรบคงจะเผ็ดมันกว่าที่เป็นอยู่อย่างมากมายพี่กะว่าสักกี่ชั่วโมงพวกมันจะมาถึงที่นี่ จ่ายุทธพงศ์เป็นคนถาม ไม่น่าเกินสี่ชั่วโมงจ่าดาวเหนือตอบพอรู้ดีว่าการเดินในภูมิประเทศของพวกผกคนั้นเดินได้เร็วกว่าคนปกติมากนัก ถ้าพวกเรามาถึงที่หลังมันจ่ายุทธพงศ์พูดแบบลอยๆเสียงขาดหายไปเหมือนกำลังคิดอะไรต่อไปอีกซึ่งดูเหมือนพวกล่าสังหารทั้งสิบสองคนจะเข้าใจเป็นอย่างดี อย่าสนใจมันเลยพี่ต่อให้มันมาเป็นกองทัพก็ไม่กลัวไอ้ชาติเป็นคนพูดในขณะกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอย่างเพลิดเพลินแต่จ่าดาวเหนือไม่สนใจกลับคว้าวิทยุขึ้นมาอีก เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดงจากดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงว่ามาเลย นอกจากพวกห้าหกสิบคนที่ว่าเราพบที่อื่นอีกไหมตอนนี้กำลังสงสัยในร่องน้ำทางด้านสี่นาฬิกาของดาวเหนืออยู่นะเดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆแล้วจะแจ้งให้ทราบโอเคจะคอย โอ วี สิบ ลำนั้นปักหัวลงต่ำทันทีทางด้านซ้ายมือของพวกล่าสังหารระยะห่างออกไปประมาณสิบกิโลเมตรบินวนอยู่ สองสาม รอบแล้วดึงตัวขึ้นเบื้องสูงอย่างเดิม ดาวเหนือเจออีกประมาณสามสิบคนรู้สึกจะมีปลสด้วยนะโอเคเหยี่ยวแดงแจ้งเรื่องนี้สอนทองทราบหรือยังแจ้งไปแล้วให้ติดตามแล้วคอยรายงานทุกระยะโอเค standby เหยี่ยวแดง การรายงานของเหยี่ยวแดงจ่าดาวเหนือยังเดาไม่ออกว่าสถานการณ์แบบนี้สอนทองจะวางแผนให้ใช้ยุทธวิธีแบบไหนอะไรจะเกิดขึ้นผลการรบจะเป็นอย่างไรไทยพวกผกคเป็นฝ่ายตั้งรับและทหารเป็นฝ่ายเข้าตี พวกล่าสังหารนั่งเอนหลังรอเวลาการมาของทหารราบด้วยการมองดูการบินวนไปเวียนมาของ โอ วี สิบ เครื่องนั้นส่วนแผนการปฏิบัติของพวกตนในขั้นตอนต่อไปนั้นจ่าดาวเหนือได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วโดยมีทั้งสิบเอ็ดคนรับทราบด้วยเช่นกัน เกือบบ่ายสองโมงของวันนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังแว่วมาแต่ไกลพอได้ยินพวกล่าสังหารเริ่มขยับตัวบางคนตื่นจากการหลับจ่ายุทธพงศ์ละกล้องส่องสองตาที่ส่องตรวจทางพื้นดินตลอดเวลาไปจับตรวจบนท้องฟ้าแทน สองลำเว้ยจ่ายุทธพงศ์พูดออกมาจากการเห็นในกล้องขยายแต่จ่าดาวเหนือกลับมองไปทางขวาเพราะแว่วเสียงฮอมาอีกเราก็ต้องหันไปทางด้านหลังอีกครั้งตามเสียงฮอที่ได้ยินในขณะที่ โอ วี สิบ เครื่องเดิมบินอยู่ตรงหัวพอดีไอ้พรพลวิทยุเอาปากพูดหูฟังแนบสนิทกับหูตัวเองการฟังปกติคงจะยากเพราะเสียงเครื่องบินและเสียงฮอแทรกเข้ามามาก ดาวเหนือดาวเหนือจากสิงห์ทองเปลี่ยน เสียงวิทยุจากฮอลำใดลำหนึ่งเรียกลงมาไอ้พรบอกกับหัวหน้าชุดถึงเสียงเรียกนั้นจ่าดาวเหนือและทุกๆคนทราบโดยทันทีว่าผบร้อยทหารราบในครั้งนี้คือสิงห์ทอง จ่าดาวเหนือรับวิทยุมาจากไอพรเตรียมจะพูดเสียเองแต่ยังไม่พูดรอจนกว่าจะมีการเรียกมาอีกคงจะดีกว่าคล้ายจะแกล้ง ดาวเหนือจากสิงห์ทองเปลี่ยน ดาวเหนือดาวเหนือจากสิงห์ทองเปลี่ยน สิงห์ทองผบร้อยทหารราบเรียกมาอีกสองสามครั้งในขณะที่เครื่องเฮลิคอปเตอร์ทั้งสามทิศทางใกล้เข้ามา จากดาวเหนือ ดาวเหนือตอบไป จากสิงห์ทองให้ดาวเหนือจุด smoke โชว์ที่ตั้งด้วยเปลี่ยน ความหมายชัดแจ้งอยู่แล้วแต่ดาวเหนือไม่ทราบว่าสิงห์ทองจะให้โชว์ทำไม จากดาวเหนือโชว์ไม่ได้เพราะจะเป็นการเปิดเผยที่ตั้งเปลี่ยน ทั้งสิบเอ็ดคนที่ได้ยินคำตอบจากดาวเหนือก็คงรู้ว่าอะไรคือคำถามหลายคนเลยทำหน้างงๆเว้นแต่จ่ายุทธพงศ์ยังคงใช้กล้องส่องตรวจไปตามเรื่องตามราวเหมือนไม่สนใจอะไรด้วย เอาถ้าคุณไม่โชว์ที่ตั้งแล้วทางผมจะรู้ได้ไงว่าคุณอยู่ตรงไหนโหไอ้เวรโง่จริงๆจ่าดาวเหนือด่าออกมาแต่ไม่ได้กดคีย์วิทยุเสียงจึงไม่ออกไป ลงมาเลยแล้วจะบอกเองอย่าเล่นง่ายเล่นมุมเลยนะดาวเหนือจ่าดาวเหนือไม่ได้ตอบไปอีกเพราะรู้สึกว่าคนอย่างสิงห์ทองเริ่มมีอะไรแปลกๆมาให้เห็น เฮลิคอปเตอร์สองลำบินวนรอบๆลานเถ้าถ่านสีดำบนความสูงประมาณ หนึ่งพัน ฟิตอีกสองลำคงจะเตรียมลงทางด้านหลังเป้าหมายซึ่งห่างออกไปกว่ากิโลเมตรส่วนอีกสองลำห่างไปทางขวาของพวกล่าสังหารฮอนั้นน่าจะรับส่งคนได้ไม่เกินสามสิบหกคนหากจะส่งคนทั้งกองร้อยน่าจะใช้การส่งลงประมาณ สามถึงสี่ เที่ยว สนุกแน่ว่างานเนี้ยจ่าดาวเหนือบ่นออกมาแต่เพียงลำพังกระทั่งเสียงจากสิงห์ทองดังลงมาอีก ลงตรงไหนดีดาวเหนือลงตรงไหนก็ได้บนลานสีดำนั่นแหละระวังฝุ่นขี้เถ้าจะเปื้อนเครื่องแบบหน่อยก็แล้วกัน ดาวเหนือพูดตอบไปแบบประชดเสียมากกว่าที่จะเป็นความหมายอย่างอื่น ข้างล่างเคลียร์หรือยังดาวเหนือเคลียร์เรียบร้อยแล้วบนลานสีดำไม่มีผกคแม้แต่มดสักตัวก็ไม่มีเปลี่ยน พวกล่าสังหารทั้งสิบเอ็ดคนพากันหัวเราะในคำตอบของดาวเหนือเพราะทุกคนเข้าใจในความหมายเป็นอย่างดี ไอ้นี่มันปอดแหกหรือปัญญาอ่อนกันแน่วะ จ่ายุทธพงศ์เป็นคนพูดออกมาในขณะที่ก้าวเท้าเข้ามาหาดาวเหนือจากคำตอบของดาวเหนือนั้นไม่มีเสียงเรียกจากสิงห์ทองอีกเลยกระทั่งเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำสัมผัสพื้นบนลานสีดำนั้นพร้อมๆกับอีกสี่ลำทางด้านที่ไกลออกไปทางด้านขวาก็หายลับลงในทิวไม้คงทำการส่งลงเช่นกันแต่ระยะมันไกลและอับสายตาจนเกินไปจึงมองไม่เห็น ทางด้านสิงห์ทองที่ลงบนลานเถ้าถ่านหญ้าแฝกทั้งสองลำห่างกันประมาณสามร้อยเมตรกระแสลมจากโรเตอร์พัดเอาฝุ่นขี้เถ้ากระจายทั่วบริเวณจนสีดำมืดไปหมดมืดกระทั่งไม่สามารถมองเห็นเหล่าทหารราบที่ลงมาแล้วว่าเคลื่อนตัวไปทางใดกระทั่งเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำดึงตัวเองวกกลับไปแล้วจนเกือบจะหายไปจากสายตาฝุ่นขี้เถ้าจึงเริ่มจางลงพวกล่าสังหารซึ่งอยู่บนที่สูงกว่าจึงมองเห็นว่าบรรดาทหารราบเหล่านั้นตั้งหมอบหลบฝุ่นขี้เถ้าอยู่ตรงที่ลงมานั่นเองเพราะขืนลุกออกไปมีหวังฝุ่นเข้าตาบอดแน่ จ่าดาวเหนือใช้กล้องส่องดูมองเห็นสิงห์ทองกำลังพูดวิทยุ ดาวเหนือจากสิงห์ทอง จากดาวเหนือที่ตั้งของผมอยู่ทางสามนาฬิกาของสิงห์ทองมันยอดเนินนี่แหละมาได้เลย ทหารราบยี่สิบสี่คนจากเฮลิคอปเตอร์สองลำต่างลุกขึ้นชาร์จเข้าแนวทางด้านหน้าสามนาฬิกาอย่างรวดเร็วระยะทางเกือบสามร้อยเมตรในภูมิประเทศที่ต่ำเป็นก้นหุบแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งหมดจะตกอยู่ในเป้าสายตาของพวกผกคหรือไม่ เหตุการณ์ตอนนั้นยังดูสงบเงียบคงมีแต่เสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ลอยตัวกลับไปเท่านั้นใครจะรู้ว่าความเงียบสงบในตอนนี้นั้นมันเปรียบเสมือนท้องทะเลที่สงบก่อนจะเกิดคลื่นลมใหญ่ให้ปั่นป่วน ช่วงเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีนักทหารราบทั้ง ยี่สิบสี่ คนโดยการนำของสิงห์ทองเดินตามกันเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งพวกล่าสังหารมองดูด้วยสายตาโกรธๆที่ทำไมจะต้องยกขบวนกันมาทั้งหมดให้เป็นเป้าหมายเปล่าๆสิงห์ทองเดินนำหน้าเครื่องแบบใหม่เอี่ยมรองเท้าขัดมันเครื่องประดับเต็มอกจนถึงบ่าทั้งของไทยและของอเมริกาหรือจะมีของประเทศอื่นด้วยไม่รู้จ่าดาวเหนือมองเห็นแล้วพอจะเชื่อว่าคงผ่านการเรียนการฝึกมาอย่างโชคโชนแต่การรบจริงในสนามรบนั้นไม่รู้จะเคยผ่านมาแล้วหรือยัง สภาพของบรรดาทหารราบแต่ละคนแต่งกายตามระเบียบกองทัพบกเปียบเปหลังที่ใหญ่เกินตัวของแต่ละคนกับหมวกเหล็กที่หนักอึ้งทำให้แต่ละคนอุ้ยอ้ายเหมือนหมูอ้วนจ่าดาวเหนือมองเห็นแล้วรู้สึกสงสารมากกว่าศรัทธาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะยังไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะมีการแก้ปัญหาแบบนี้หรือไม่คงเอนกายพิงต้นไม้ใหญ่มองดูการปีนเขาขึ้นมาของพวกทหารราบกระทั่งสิงห์ทองขึ้นมาถึง สวัสดีครับผู้กองจ่าดาวเหนือยืนขึ้นต้อนรับทักทายด้วยวันทยาหัตถ์สิงห์ทองหยุดชะงักเล็กน้อยมองดูจ่าดาวเหนือตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่รู้ว่าสิงห์ทองจะคิดว่าอย่างไรในสภาพของดาวเหนือผู้อยู่ในคราบของนักล่าสังหาร เออสวัสดีดาวเหนือแล้ววะผู้กองสิงห์ทองถามขึ้น ครับผม พวกลือนี่แต่งเครื่องแบบแบบนี้เหรอวะ ครับ ดาวเหนือตอบสั้นๆพอรู้สึกไม่พอใจในคำถามแบบนี้ ทำไมวะกองทัพบกมีเครื่องแบบให้แต่งทำไมไม่ทำให้มันเรียบร้อยวะ พวกผมก็ว่าจะแต่งเหมือนกันแหละครับแต่ทำแล้วมันไม่คล่องตัวเลยไม่ทำกันครับทำไมวะกับไอการติดเครื่องหมายแล้วก็โกนหนวดโกนเคราตัดผมให้มันสั้นมันหนักมากหรือไง ดูผู้กองสิครับดูสิชุดของพวกผมจะให้ติดเครื่องหมายอะไรล่ะครับดูชุดผู้กองกับชุดผมนี่และไอ้ชุดดำเนี่ยกองทัพบกกำหนดให้พวกลือใช้หรือไงเปล่าหรอกครับแต่ผมเห็นว่ามันเหมาะดีไม่ต้องห่วงเรื่องการพรางก็เลยใช้มัน ถ้าพวกลือยังเป็นอย่างนี้นะอัวบอกได้เลยว่าอย่ามาร่วมงานกับพวกอัวก็ไม่เป็นไรครับจ่าดาวเหนือตอบสั้นๆแบบไม่มองหน้าแต่วันนี้ขอให้พวกลือนำพวกอัวเข้าสู่เป้าหมายก่อนก็แล้วกันดาวเหนือหัวเราะหึ่ๆในลำคอกับอาการเกลียดตัวกินไข่ของผู้กองสิงห์ทอง ขออนุญาตครับผมจะชี้ทิศทางให้เท่านั้นนะครับไม่ใช่การนำทางเพราะผมยังมีภารกิจต่อไปอีกอ้าวถ้าลือไม่นำทางอัวจะไปถูกหรอวะผมไม่ทราบครับจ่าดาวเหนือตอบสั้นๆอีกครั้ง พวกลือมีกันกี่คนสิบสองครับอยู่ไหนไม่เห็นมีผู้กองสิงห์ทองมองไปรอบตัวเพื่อค้นหาพวกล่าสังหารแต่ก็มองไม่เห็นผู้กองจะทำไมเหรอครับอัวจะให้นำทางไงไม่มีใครนำหรอกครับเพราะพวกผมทุกคนมีภารกิจนี่เป็นคำสั่งนะครับทางผมก็มีคำสั่งเหมือนกันเป็นคำสั่งจากเสนาธิการกองทัพครับ และแล้วก่อนที่สิงห์ทองจะได้ตอบคำใดออกมาก็ต้องหันขวับไปทางขวาจ้องตามองไม่ใช่เฉพาะสิงห์ทองคนเดียวคนทั้งหมดต่างก็ตกอยู่ในอาการเดียวกันใจหายวาบความรู้สึกเกร็งเกิดขึ้นในตัว เบสี่สิบ จ่าดาวเหนือพูดออกมาเหมือนเหม่อลอยกลุ่มควันสีดำลอยตัวขึ้นท้องฟ้าห่างไปทางขวาบริเวณที่ฮอเคยหายไปนั่นแหละ เสียงปืนเล็กดังแทรกเข้ามาอีกยังไม่รู้เป็นเสียงปืนของฝ่ายไหนเสียง เบ สี่สิบ หรือ อาร์ พี จี เจ็ด ดังมาอีกผู้กองสิงห์ทองหันมาทางจ่าดาวเหนือช้าๆไอ้พวกล่าสังหารพวกมึงนี่กระล่อนจริงๆพอกคอเคลื่อนไหวในเขตนี้ทำไมไม่บอกวะอ้าว ก็นักบิน โอ วี สิบ เขาไม่ได้แจ้งผู้กองทราบเหรอครับเขารายงานให้ทางกองทัพทราบตลอดนี่ครับแล้วผู้กองมาถึงก็ยังไม่ได้ถามผมมัวแต่ตรวจเครื่องแบบผมอยู่ผมเสียใจครับ ผู้กองสิงห์ทองกัดฟันดังกรอดด้วยความเครียดแค้นแต่ก็ยังไม่สนใจจะแก้ปัญหาแม้แต่จะวิทยุสอบถาม